รับไข่ต้มมายังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยครับมีสมาชิกใหม่เพิ่มครับ แตนแตนแตน เขาชื่อว่า
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
นี่ครับ
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> น้องเป็นตัวเมีย
น้องไข่ น้องไข่ตุ๋น
นี่น้องไข่ตุ๋นน่ารักจังเลยไข่ตุ๋นนี่นิ่งกว่าไข่ต้มนะ
ใช่
อุ้ยน่ารักจังเลย
ดูต้มนี่
ไข่ตุ๋นนี่นี่นี่ไข่ต้ม เนี่ยพอไข่ตุ๋นมาไข่ต้มอะดูแบบว่ามีชีวิตชีวามีความสุขมากเลยอะ
ใช่เขาแบบว่าคือคืนอะ
เออเขาแบบว่าคึกมากเลยอะ
ออกมากินหญ้าเองด้วยปกตินี่โหแบบต้องให้ป้อน
โอ้โห แล้วเจอกันครั้งแรกไข่ต้มนี่ร้องเอ๊ะ ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเหมือนขนยักษ์โซกหน่อยๆนะ
ใช่ ไข่ตุ๋นนี้น้องเป็นผู้หญิง
แคลิฟอร์เนีย
อันนี้
เหมือนกันไข่ไข่ต้มนี่แบบขนตรง
ไข่ต้มนี่เขาเป็นผู้ชาย
อื้อหื
พันธุ์เดียวกันนะแคลิฟอร์เนีย
อ อุ๊ยน่ารักจริงๆเลย
กินไหม
เดี๋ยวมีดีบีถ้ามี baby แม่บีจะขาย baby
อ๋อถ้าเขาออกลูกแม่จะขาย ขายตัวเท่าไหร่
แล้วแต่ยังไม่บอก
เอ้ยโอ้โห
อ้าวโอ้เป็นไง
หุยกระโดดไกลอ่ะ
ใช่
งงเลย
พุ่งพุ่งพุ่ง
งงเลยกระโดดไกลมากบีมถ่ายไม่ทันเลยกล้องถ่ายไม่ทัน
มันมันมันโดดไปสองรอบแล้วนะแบบเนี้ย
จริงดิ
ใช่
หุยมันเอาเรื่องนะ ปานึกว่ามันไม่ไหวมันไหว
แรงเยอะแรงเยอะ ดูดูดิ
เหมือนเขาโมโหว่าเอาไข่ตุ๋นออกจากบ้านเขา อ่าจริง ตุ๋น โหตั้งแต่ไข่ตุ๋นมาโหไข่ต้มนี่คึกมากเลยอ่ะเออไข่ตุ๋นนี่เรียบร้อยอ่ะ
ไข่ตุ๋นน่าจะอิ่มเพราะกินข้าวไปเยอะกับน้ำ
ไข่ต้มบีมลองเรียกไข่ต้มได้มาปะ
ไข่ต้ม
ให้เขากระโดดเมงเรียกเลย
ไข่ต้ม
ต้มมาแล้ว
ไม่มาหรอก
งอนงอนแล้วงอนไปแล้ว บอกเอาไข่ตุ๋นไปทำไม บีบีลองเอาลองเอาไข่ตุ๋นเข้าไปดูดิไข่ต้มทำไง
ไข่ตุ๋นเขานิ่ง
นะบีมบีมปล่อยเข้าไปดูดิไข่ต้มจะออกจากบ้านไหม
ตุ๋นเรียบร้อยจังเลยลูก
ดูดิไข่ต้มจะออกจากบ้านไหม อ่ะมาแล้วไข่ตุ๋นมาแล้ววิ่งงอนเฮ้ยเขางอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ยังไงยังไงออกไหมออกไหมออกจากบ้านไหม แล้วเหมือนตอนนี้ไข่ตุ๋นก็เริ่มชินกับไข่ต้มแล้วนะ
ใช่
เข้ากันเร็วมากเลยอะ
นี่ครับแม่ซื้อที่ปัด
ที่ปัด
จิให้ลงร่องไว้
อึอ่ะ อ่ะบีม
ไม่ต้องจับไง
ปัดให้ลงร่องไป อ่าเนี่ย กรงก็จะมีรูๆปัดให้ลงอ่าบีมอยากเลี้ยงบีมต้องช่วยแม่ทำ
ความสะอาด
อืมทำความสะอาดกรงทำอะไรกันเขาทำอะไรกันครับ
คุยกันอยู่พี่เขาทำอะไรเราอะเขาเอากล้องมาถ่ายเราทำไมอะ ฮะไข่ต้มไข่ตุ๋นเพิ่งมาใหม่อะไข่ต้มเขาชอบถ่ายแบบนี้หรือเปล่า ถ่ายแบบนี้แหละเราก็เจออยู่แบบนี้อยู่ประจำเขาชอบมาถ่ายเราเนี่ยแล้วก็จับเราไปนอนเล่นด้วย
เดี๋ยวก็ชิน
จริงหรือเปล่าไข่ต้ม
ทำอะไรครับนี่
ป้อนวิตามินซีครับ มาครับไข่ต้ม
อ๋อ แล้ว แล้วต้องจับเขาไหมหรือเขากินเอง
ไข่ต้ม ไข่ต้มมากินเป็น
จริงเหรอ
ต้ม
โอ้โอ้ยเขารู้ วิแสดงเขาชอบ โหต้มฉลาดจริงเลย
เก่งมาก
ป้าดูไข่ตุ๋นนี่
ไข่ตุ๋นนี่นอนอยู่ข้างใน
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
ไม่ได้นอนแต่เรียกว่ายืน
เออใช่ใช่ใช่ยืนอยู่ <laughs> ทำอะไรทำไมไม่นอนให้มันดีๆไปเลยเออ
แอบไงนึกว่าจะทำอะไร
ต้มกินวิตามินซีเลยไหมครับ
อร่อย
อ่ะตุ๋นนะ วิ่งทั่วกรงไปหมด เขายังไม่เคยไงเขายังไม่เคยอ่านั่นเริ่มดูแล้ว
ถ่ายรูป
ดูเอาขายัน ไข่ต้มกินนิ่งเลยอ่ะ ตุ๋นนี้ต้องฝึกเดี๋ยวก็เคย
ค่ะเอามาไว้ที่ตักน้อง
อ่าหมดแล
เก่งเปล่
บีมก่อน
้ว
า อ้าวเก่งจังเล
หมดแล้วอ่า
ย
ไข่ตุ๋น
ยังยังไม่เป็นไงใคร
ไข่ ไข่ตุ๋นนี่เรียบร้อยเลยง่าย
ส่วนใหญ่ต้มนี้พอยื่นปั๊บมาเลยอะจบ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 
อ่า
โอ้ยเจ็บ
เล็บเขายาวไงแม่ยังไม่ได้ตัดมันตัดไปแค่ขานะ
บีมบอกคืนเลย
ดูดูอ๋ออ๋ออ๋อ จะแย่งที่นอนกันอย่างเงี้ย ทำไมอะลูก ไม่ให้ต้มไม่ยอมให้โอ้เด็กเปิดศึกแย่งที่นอนกันอีกแล้ว อะไรเนี่ย มีอันเดียวแย่งกันนอน
คราวนี้ไม่ยอม
นี่ครับตอนนี้หลังจากเกิดศึกชิงเปนอนกันครับอันสีน้ำตาลแม่เลยลองเอานี่ บ้านโดมอันนี้มาแขวน ดูซิว่าเขาจะเข้าไปนอนหรือเปล่า ไข่ต้มแล้วหนูไม่หดขาขึ้นไปแล้วลูก นี่ครับตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราก็ได้ที่นอนแล้วครับ ที่แม่เอามาแขวนให้ <laughs> ระหว่างรอเปนะครับไข่ตุ๋น เอานั้นแขวนนอนไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะลองพาเขาไปเดินเล่นที่สนามหญ้า ไม่รู้เขาจะวิ่งหนีหรือเปล่า นี่ครับแม่บีพาไข่ตุ๋นกับไข่ต้มออกมาเดินเล่นนอกบ้านครับ
จะหนีเปล่าไม่อยากให้มันกินหญ้าสนาม
อ๋อ นี่แม่ลองปล่อยเขา น้องไข่ต้ม ไข่ต้มครับ เอ้ยที่นี่ที่ไหนนี่โอ้ยกินหญ้าอย่าให้เขากิน
เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวเขากิน
<laughs> กลัวสงสัยไม่เคยพาไม่เคยออกมา แอบแอบ ไม่เอาหนูไม่ออกหนูไม่ออก โอ้โห บีมจะพาไข่ต้มกับไข่ตุ๋นไปไหนครับ
เบยตัดหญ้า
ไปตัดหญ้าหน้าหมู่บ้านไปขี่รถเล่นรถที่เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับคันขาวครับ <laughs> เออ
ไข่ต้มกับไข่ตุ๋นบอกทำไมมันเอียง
ไข่ต้ม <laughs> ปกติพาถังทองไปเที่ยวนะนี่พาหนูไปเที่ยว โอเคตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วแล้วครับ
แป๊บเดียวจังอ่ะ
เดี๋ยวดูน้องขึ้นบ้าน เออ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ไข่ตุ๋นเธอจะขึ้นบ้านยังอ่าอ่าไปแล้วไข่ตุ๋นไปแล้วโอ้ยเข้าบ้านดีกว่า ไปกลับมาถึงบ้านแล้วดีใจจังเลยโอ้โห ดู ตุ๋นเบียบต้มแม่ลูกเออ โอเคเดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้าให้แม่พาพี่ถังทองไปตัดหญ้า ไข่ตุ๋นก็ทำความคุ้นเคย กับไข่ต้มเรียบร้อย เห็นไหม นั่นนั่นนั่น เหยียบหัวอีกแล้ว ดูนอนดิ <laughs> น่ารักไข่ต้มนอนน่ารักจังเลยอะลูกเออ ไข่ตุ๋นแบบกินน้ำดีกว่าเนาะ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้แม่บีมกับน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องไข่ตุ๋นดูไข่ต้มดิไข่ต้มดูดิมาได้กินสาวนั่นนั่นทำเสียง ไข่ต้มเขาเพิ่งมาถึงอะลูก ฮะ แน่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  นั่นนั่นทำเสียงอะไรทำเสียงอะไรฮะนั่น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  พอแม่บีพาไข่ตุ๋นมาเนี่ยดูไข่ต้มดิออกมาไล่วิ่งตามเขาอยู่นั่นแหละ ดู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  ไข่ตุ๋นเขาก็จะกินข้าว ดูทำเสียง เอาเอาเอาดูแล้วดูแล้วไข่ตุ๋นงับนะ ต้ม น้องเพิ่งมาถึงอะลูก ไข่ตุ๋นเขาก็หิวน้ำ ดูไข่ต้ม แหมออกมากินใช่นะเนี้ย ปกติแอบอยู่แต่ในบ้าน ทำไม พอมีเพื่อนแล้วคึกคืนไง มีเพื่อนแล้วคึกคืนแล้วลูก